สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้นะครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม 2566 เดี๋ยววันนี้นะครับคลิปนี้นำพานะครับสมาชิก FC ทุกท่านไปดูแนวทางลาวพัฒนา เหมือนเดิมนะครับวันนี้มีลาวพัฒนาเนาะวันศุกร์นะครับผมส่วนแนวทางวันพุธที่ผ่านมาวันที่ 10นะครับใครที่ติดตามก็ยินดีด้วยนะครับผมแตก 1221 เนาะนะครับเข้านะครับ วันพุธที่ผ่านมายินดีด้วยนะครับผมอ่ะก่อนจะไปดูแนวทางวันนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะนะครับผมและใครที่ยังไม่กดติดตามและใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็กดติดตามช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อนะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางในคลิปต่อไปนะครับผมส่วนใครที่ อยากจะเข้ากลุ่มจริงๆนะครับใครที่สนใจจะเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงขอคนที่ จะเข้ากลุ่มจริงๆนะครับผมก็กดที่ลิงก์ ที่ปักหมุดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดที่ลิงก์เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ทักมาเลยนะครับกดที่ลิงก์เพิ่มเป็นเพื่อนให้แจ้งน้องแอดมิน นะครับทักน้องแอดมินไปว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับผมหรือใครทำไม่เป็นก็ ID ไลน์มาก็แล้วกันนะครับ นี่คือ งวดที่ผ่านมานะครับผมเมื่อวันที่10คือวันพุธที่ผ่านมานะครับเข้า12นะครับผมยินดีกับสมาชิกด้วย นะครับเข้า12นะครับมันออกอะไรทุกคนมันออก21เนาะนะครับก็มาเป็นตัวกลับมันออก21หรือ12อาจารย์จำไม่ได้นะครับผม ใครจำได้พิมพ์มาหน่อยนะครับเข้าตัวนี้ นะครับยินดีด้วยแล้วก็ ใครรูดเอา1ไปรูดก็ได้นะครับผมอ่ะยินดีกับสมาชิกที่ติดตามนะครับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาแตกอีกแล้วนะครับวันนี้ขอให้แตกอีกเนาะนะครับอ่ะ มาดูแนวทางวันนี้กันเลยไปเร็วมาเร็วนะครับนะฮะ ต่อไปนี้นะฮะลาวกับฮานอยอาจารย์จะแยกกันนะครับผม แนวทางลาวพัฒนากับแนวทางฮานอยอาจารย์จะแยกนะครับก็ให้ไปดู แยกทำคนละคลิปกันนะครับทำคนละคลิปกันนะครับให้ไปดูเอานะครับผมอ่ะนี่คืองวดวันนี้นะครับ12พฤษภาคม66นะครับผมวันนี้ ฟัน 8 รอง 7 นะครับ วันนี้ฟัน 8 รอง 7 นะครับ รูด 8 รูด 7 นะครับ ตัวเจาะนะครับ เจาะ 80 82 83 84 70 72 74 75 3 ตัวครับ 672 480 672 480 ครับ นี่คือลาวนะครับผมลาวพัฒนานะฮะอย่าลืมตามไปถึงลาวสามัคคีด้วยหน่อยเด้อนะครับ ตามไปถึงลาวสามัคคีด้วยนะครับนะฮะแนวทางของอาจารย์มักจะไปออกลาวสามัคคีด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ติดลาวสามัคคีไว้ด้วยนะครับ ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นตัวชอบนะครับ 80 กับ 72 80 กับ 72 ครับงวดนี้นะครับผมเน้น 80 กับเน้น 72 นะครับอ่ะตามนี้นะครับ capture หน้าจอใครจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับผม หรือใครทำไม่เป็นก็ ID Line มานะครับ 20031352 นี่คือ ID Line อาจารย์เองนะครับ พูดคุยทักทายนะครับผมอ่ะ capture หน้าจอนะครับ ขอให้แตกขอให้ปังนะครับ ทุกสูตรทุกแนวทางเด้อมีเข้าและก็มีหลุดให้ทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับ ขอให้ปังเนาะวันนี้นะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับ วันนี้ ขอให้ 8 กับ 7 มานะครับ ขอให้ 8 กับ 7 มานะครับ ดัน 8 ดัน 7 มาครับทุกคน ดันเลข 8 ดันเลข 7 ขึ้นมาครับ วันนี้ 8 กับ 7 มาเพียงพอเนาะทุกคนอ่ะโอเคครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆ สองทุ่มครึ่งเรามาลุ้นกันเนาะว่าจะแตกต่ออีกไหมวันนี้นะครับอ่ะโอเคครับ เจอกันในคลิปต่อไปโชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ